เอาละครับวันนี้อยู่กับเฮียโบรีวิวนะครับอยู่กันในเกม Super Market Spree นะครับผมนะเออเป็นเกมค่าย PG นะครับเกมนี้ก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วละครับเพื่อนๆเกม Super Market เนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ bet ขั้นต่ำของเกมนี้นะครับเพื่อนๆ bet ขั้นต่ำของมันอยู่ที่สี่บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายกันครับอัตราการจ่ายนะครับผมนี่เลยครับผมถ้าเกิดว่าเรียงกันครบแปดตัวนะครับจะได้สี่สิบนะครับผมนะเก้าก็หกสิบนะครับสูงสุดอยู่ที่สิบห้านะครับได้สามร้อยนะครับเพื่อนๆเออเยอะมากๆเลยนะครับที่เหลือก็ลดหลั่นกันตามลงมานะครับเพื่อนๆนี่ฮะแล้วก็ในเกมนะครับจะสุ่มตัวคูณลงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปคูณเลยนะครับใช้ตัว feature scatter นะครับผมนะสามตัวนะครับไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะเกมนี้มีให้บริการแล้วนะครับอยากเล่นก็จัดไปเลยครับ ยู ซี สองสี่ วี สอง นะครับในตัวเกมหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวเฮียจะไปกดให้ดูนะครับรอติดตามชมกันด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับกับเกม Super Market Spree นะครับผมนะหน้าตาตัวเกมก็เป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะใช้ตัว feature free spin นะครับผมนะทั้งหมดสามตัวนะครับผมนะตัว scatter นะครับจะเข้าใน free spin นะครับแถมในตัว feature free spin นี้นะครับผมนะถ้าเราได้ scatter เพิ่มมาสองตัวนะครับจะบวก free spin ให้อีกห้าครั้งเออน่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับแม่สุดยอดจริงๆฮะแต่เสียดายตรงที่ combo มันนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ combo น้อยไปหน่อยนะครับแต่เข้า free spin ง่ายครับเกมนี้นะฮะทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยนะฮะเข้ามาใน free spin แล้วยังได้ feature free spin เพิ่มอีกนะครับเพียงใช้ scatter แค่สองตัวมันดีตรงนี้นะฮะเราจะได้เงินรางวัลใหญ่ก็ตรงที่ได้ feature free spin เพิ่มง่ายๆแบบนี้นี่แหละเพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นก็ add มาเลยครับ ยู ซี สองสี่ วี สอง นะครับเกมนี้พร้อมให้บริการเรียบร้อยแล้วครับแอดมินก็ตอบดีมากเลยนะครับผมนะให้บริการดีสุดๆนะครับเกมน่าจะเป็นเกมอะไรฝากไว้ด้วยครับ